อ้าวโอเคนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยนักเดวิลเกมเมอร์อันนี้เช่นเดิมเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในคลาส โอออเรนคราฟกับ dot พี พี เฮ้ยออเรนคราฟโอ้โหเซิร์ฟส้มเซิร์ฟส้มครับผม ก็หลายคนที่ผมว่าเอ้ยกูโดนแบนไปแล้วเอ้ยมึงโดนแบนแล้วมึงกลับมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมผมโดนแบนเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เลยนะ ครับผม เขาเปลี่ยนระบบใหม่นี่แม่งโคตรยุ่งยากเลยโอ้โหโอ้โห เนาะเฮ้ยบินได้ด้วยนะทำยังไงอ่ะเออ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมไอ้เลยเพื่อน ไปเลย เขาบอกให้มีคนคอมเมนต์มาตั้งแต่ part แรกแล้วโอ้โหมันตีตัวจังวะ บอกให้ใช้ผมขอให้ผมไม่ใช้มุมมองที่หนึ่งแล้วผมก็ลองใช้ดู นี่แหละ โอ้ ก็มาลองใช้กันในคลิปนี้เลยนะครับผมก็ผมยังใช้ skin สงกรานต์แล้วกูก็เปียกแล้วเอ๊ะอืมสงกรานต์จบเป็นปีแล้วยังใช้ skin สงกรานต์อีกเหรออะไรประมาณนั้นนะ บอกเอ้ยมันจบไปเป็นปีแล้วมันยังใช้อีกเออคือประเด็นคือขี้เกียจแต่ง skin ใหม่นะครับผม เรามันจะเสียเปรียบตรงนี้แหละเราไม่สามารถเข้าตรงนี้สองบล็อกได้เพราะมันจะมองไม่ว่าเห็นนะฮะ แต่มุมมองที่เรามองที่หนึ่งมุมมองที่สองไม่รู้คิดมันอันนี้เขาเรียกว่ามุมมองอะไรวะไม่รู้ช่างแม่งแล้วกันนะครับมันจะได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งคือ มันจะมองเห็นได้เยอะกว่านะครับผมแต่ถ้าเป็นมุมมองธรรมดาแบบแบบเป็นธรรมดามันจะมองเห็นแค่ข้างหน้าอันนี้คือจะมองเห็นได้ทั่วอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอีกบอล บอลหุ่นมากเขาบอกบอกเลยเด็กใหม่อุ้ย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 ไม่เคยเห็นชื่อนะคนเนี้ย เพราะมันแฮกไง มันก็เลยเก่งเพราะแฮกนะครับผม อ้วนี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วผมบอกแล้ว เช็คพอยเช็คสกอร์แบบ โอ้โหแม่งไม่ทุเรศทุลังมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชายอยู่หัวฮิวมาก มันคือกันเป็นสี่พันแล้วเอ้ยโอ้โหลืมกดของชุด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  ตัวเปล่านี่แหละสุดยอดเลย เป็นไงตัวเปล่าก็วิ่งหนีเออเป็นไงโอ้โหระดับไหนครับผม เป็นไงดีงงไม่ดีงงไม่ดี แหม เพื่อนเรามากินหนมแถวนี้ ไม่ทราบว่านายมีหนมไหม อย่านะ เนี่ยเรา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 มือเปล่าตบมือเปล่าตบ <laughs> โคตรจี้อ่ะเอามือเปล่าตบ ไปตามมันดีตามมันดีอาเจ้าอาเจ้ามือเปล่าเป็นไงอ่ะระดับไหนแล้ว ตายแล้วจะตายแล้วไม่เอาไม่เอา อย่าเลยอย่าเลยเรา อ่ะฮะวับ ฟิกมันวับได้ไง เฮ้ยมันคืออะไร ฮะ นายบอกเราทีได้ไหม นี่ เราเอาก่อน ที่ผมไม่ค่อยถนัดในมุมมองนี้เท่าไหร่เลยนะครับผม เพราะมันเล่นออกจะยากมากเพราะมีคนหนึ่งที่เทพ พี วี พี อ่ะเขาใช้มุมมองอย่างเงี้ยแต่เขาก็เล่นได้นะครับผม แปลกไหมครับผม อุ้ยแม่งตายแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งกูกากอย่างนี้ละเพื่อน เดดพูล เฮยโย ลองใช้มุมมองนี้ซิเผื่อจะลุ่งมั่งครับผม ไปอย่าหนีสิอุ้ยมันจะพากูตกนะไงเห็นไหม เย้ <laughs> ชนะแล้วโอ้ไม่ใช่ง่ายเหลือเกินนะครับผม คนในแฮกคนในฮิปโป แมน พี่บาสใช่ไหมฮิปโปแมนพี่บาสใช่ไหมพี่บาสเออ นะผมก็ดูผมทำไมผมจะไม่รู้จัก โอ้ยแม่งตีโอ้โหทำไมนายตีไกล โอ้โห นายตีไกลมากเลย โหทำไมนายตีไกลมากเลยเพื่อน ไม่นะครับผมโปรก็ยังเช่นเดิมเลยเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะผมอ่ะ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  บินได้ครับผมอ่ะเซิร์ฟนี้เปิดระบบใหม่ให้บินได้นะครับผม อืมมันไม่ใช่ bug in นะครับผมเขา hack นะครับผมเปิดระบบใหม่ให้ได้นะ เซิร์ฟนี้นี่นี่อย่างงี้ไม่ใช่นี่ไม่ได้บินนะครับผมอย่างนั้นวิ่งเร็วชิบหายฮะ เราขอมองหน้านายหน่อยสิ นี่ยืนทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย โอเคครับผมก็ เราจะมาลองแค่มาลองเซิร์ฟเฉยๆนะผมก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ต้องขอเอ้ย ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเป็นการทำคลิปต่อๆไปนะผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ มาเล่นกันได้นะครับผมเซิร์ฟส้มเซิร์ฟส้ม